ทำไมช่วงนี้กราฟดูสดชื่นจัง
อ๋อก็เพราะว่าช่วงนี้ผมมีความสุขนะครับ
ใครกันนะที่ทำให้กราฟมีความสุขขนาดนี้
อืมใครกันนะ ผมให้ทุกคนทายดีกว่าครับว่าเขาคือใคร ผมใบ้ให้นะครับว่า อืม เขาอยู่กับเราตลอดเวลา แล้วเราก็ขาดเขาไม่ได้ด้วย แหมทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเพื่อนของผมคนนี้คือใครถ้าอยากรู้จักแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเพื่อนคนนี้กันครับ มาครับ และนี่นะครับก็คือเพื่อนรักของผมความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเอง ทุกๆคนนะครับอาจจะคิดว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยจะต้องเป็นพืชหรือเป็นสัตว์เท่านั้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมยังรวมถึงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วยครับเช่นจุลินทรีย์แบคทีเรียซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับผมจะมีรูปร่างและหน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็มีความสำคัญต่อทุกคนและสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนของพวกเราทุกคนเหมือนกันนะครับ แต่ทุกคนรู้อะไรไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเรากำลังป่วยหนักอยู่ครับทั้งจากฝีมือของพวกเราหรือจากภาวะโลกร้อนนะครับที่ทำให้เกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับจนพวกเขาเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ทันนั่นเองพืชและสัตว์หลายชนิดตอนนี้นะครับก็เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์อีกด้วยหรือเวลาที่เราเนี่ยไปดำน้ำดูปะการังเราก็จะเจอแต่ปะการังฟอกขาวซะส่วนใหญ่นะครับบวกกับไฟป่าที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับที่จะไปทำลายที่อยู่อาศัยหรือบ้านของพวกเขาอีกด้วยในขณะที่พวกเราเองนะครับก็ต้องเจอกับทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคระบาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆครับถ้าทุกคนนะครับอยากจะช่วยเพื่อนของเราเนี่ยผมมีวิธีง่ายๆหลายวิธีเลยนะครับผมโดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับเช่นการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เลือกซื้อเลือกใช้ของที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการสร้างขยะด้วยการใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่และคัดแยกก่อนทิ้ง ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าเพราะไฟฟ้าน้ำประปาและเชื้อเพลิงนั้นมาจากธรรมชาติครับ
และยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยดูแลความหลากหลายทางชีวภาพได้ง่ายๆ นั่นก็คือการเป็นนักวิทยาศาสตร์พลเมืองอีกด้วยนะครับ
อย่างที่กัฟกลับมาที่บางปูในวันนี้นะครับกัฟไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ากัฟเนี่ยยังมาเป็นนักวิทยาศาสตร์พลเมืองหรือว่า Citizen Science ด้วยนั่นเองครับผมเพื่อที่กัฟเนี่ยจะได้มาศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจความหลากหลายทางชีวภาพของที่นี่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยยิ่งเข้าใจเพื่อนของเรามากเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะสามารถดูแลเขาได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ
อ้าววันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ
ใช่ครับพี่เต้ยโหยินดีมากเลยครับที่ได้เจอ
วันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
อ้าววันนี้นะครับผมเนี่ยมาเป็นนักวิทยาศาสตร์พลเมืองครับพี่เต้ยแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนี่ผมพาน้องๆนะครับอีกสิบกว่าชีวิตนะครับผมที่มีใจรักในธรรมชาติเนี่ยมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับพี่เต้ย
โอ้ สุดยอดเลยนะครับอันนี้พี่กั๊บก็ดูแลน้องๆด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับมาด้วยกันครับผมวันนี้งั้นแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมให้พี่เต้ยช่วยแนะนำหน่อยดีกว่าครับว่าป่าชายเลนเนี่ยเขามีความสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพและพวกเรายังไงบ้างครับพี่
ครับ อ๋อโอเคครับต้องบอกก่อนเลยนะครับน้องครับว่าป่าชายเลนนะครับก็เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ค่อนข้างเยอะและเราสามารถครับดึงเอาประโยชน์จากป่าชายเลนเนี่ยมาใช้ได้หลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นดึงประโยชน์ของป่าชายเลนมาใช้ได้โดยตรงเราก็เอามาทำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย
ครับ อืม อืมครับ อ่า
ที่หากินแหล่งอาหารและที่นี่ครับก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่จะปลูกฝังเยาวชนให้เกิดการเป็นนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับเป็นด้านโดยอ้อมแล้วกันเราเรียกว่าด้านโดยอ้อมครับเราเรียกว่าด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ อ่า อืม ครับ อ่าครับ อ่า
ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำดีที่สุดแห่งหนึ่งเลย
อืม ใช
เพราะว่าสิ่งมีชีวิตสัตว์น้ำต่างๆครับชอบมาอาศัยแล้วก็มาออกลูกออกหลานในพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ป่าชายเลนนะครับจะบดบังอันตรายจากสัตว์อื่นๆที่จะมาล่าลูกของเขาได้
่ อืม อ่า ครับ อ่าก็คือคอยป้องกันด้วยอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั่นแหละครับแล้วก็ที่สำคัญครับป่าชายเลนครับจะช่วยลดการกัดเซาะชายฝั่งได้แล้วก็มีอีกหลายๆด้านครับที่หลายๆคนยังไม่ทราบเลยว่าป่าชายเลนเนี่ยมีประโยชน์จริงๆก็คือป่าชายเลนครับจะช่วยดักจับขยะที่ไหลมากับแม่น้ำไหลมากับทะเลและป่าชายเลนยังช่วยบำบัดน้ำเสียได้ในระดับหนึ่งด้วยและที่สำคัญครับป่าชายเลนครับก็จะมีเรื่องราวของอาหาร
อ่า อืม อืม อ่าครับ
ที่จะส่งต่ออาหารเหล่านั้นในห่วงโซ่อาหาร
อืม
ดึงดูดให้นกอพยพหรือว่านกประจำถิ่นเข้ามาอาศัยในพื้นที่อย่างที่น้องๆได้มาดูตรงนี้ครับ
อ่าเรียกได้ว่าประโยชน์เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับป่าชายเลนแล้วถ้าเกิดประโยชน์เขาเยอะอย่างนี้นี่แล้วเรามีวิธีการดูแลรักษาป่าชายเลนหรือว่าความหลากหลายอะไรพวกนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้ง่ายๆเลยครับวันนี้ครับเรื่องราววันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลูกฝัง
ครับ
จิตสำนึกในการเป็นนักอนุรักษ์ของคนที่ได้ดูเรื่องราวของเราในวันนี้แล้ว
อืม อืมครับ
นะครับเพราะว่าการดูแลพื้นที่ป่าชายเลนครับระดับง่ายๆก็คือเราไม่ต้องเข้าไปรบกวนเขาไม่ไปตัดไม้ไม่ไปบุกรุกในป่าชายเลนที่เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
อืมครับ
นะครับทุกคนได้ดูช่องทางของเราได้ดูเรื่องราวของเราในวันนี้ครับเขาจะได้รับความรู้พอได้รับความรู้เสร็จครับเขาจะได้รู้จักและเขาจะเห็นคุณค่าของป่าชายเลนพอเห็นค่าในป่าชายเลนครับเขาจะมีจิตใจที่จะเป็นนักอนุรักษ์ป่าชายเลนต่อไปได้นั่นเองครับ
อืม ครับ อืม อื มหล่อมากเลยครับผม
หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมีแค่น้องครับนะครับ
โอ้โหนี่ครับพี่เต้ยครับ ตีคู่กันมาครับ นี่โอ้โหสุดยอดมากครับพี่เต้ย
เดี๋ยวผมให้กล้องแล้ว
อ่าได้เลยครับผม
ได้เลยครับ
ได้ครับไปครับเดี๋ยวเราไปส่องนกกันครับ
เชิญครับ
วันนี้ทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นถึงความสำคัญของระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพกันแล้วใช่ไหมครับผมกับนะครับคิดว่าไม่ใช่แค่กับคนเดียวครับที่มีความรู้สึกรักและอยากปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อนของเราให้อยู่กับเราเป็นนานๆครับผมคิดว่าทุกคนเองเนี่ยก็คิดเหมือนผมเช่นกันครับ
ระบบนิเวศต่างๆในสิ่งแวดล้อมสำคัญต่อมนุษย์มากค่ะ
รู้สึกแย่ค่ะแบบมันมันเศร้านะคะนกอยู่กับธรรมชาติพอมีพลาสติกมีอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้นกป่วยตายระบบนิเวศก็แย่ลง
หลายๆอย่างมันเกิดจากการจัดการไม่ดีของมนุษย์เองด้วยที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
หนูคิดว่าถ้าสมมุติหลายๆคนช่วยร่วมมือกันหนูคิดว่าสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้น
อย่างแรกเลย
แยกขยะ
เราสามารถคัดแยกขยะได้ก็ช่วยๆกันคัดแยกขยะนะครับ
เราก็จะปรับพฤติกรรมการกินอยู่เที่ยวเพื่อให้โลกเราสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ
ใช้รถโดยสารใช้รถร่วมกันโดยที่แบบไม่ใช้หนึ่งคนหนึ่งคันไงคะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาสถานที่ท่องเที่ยวเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็พยายามอย่าทิ้งขยะ
เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้ความหลากหลายทางชีวภาพอยู่กับเราเป็นนานๆค่ะ
กับเองนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาเพื่อนเราดีขนาดนี้นะครับแต่ว่ากับคนเดียวเนี่ยคงทำทุกอย่างไม่ได้หรอกครับมันจะดีกว่าไหมครับถ้าทุกคนเนี่ยมาช่วยกันดูแลรักษาความหลากหลายทางชีวภาพให้อุดมสมบูรณ์และอยู่คู่กับเราไปนานๆครับ Biodiversity is our life.